สวัสดีครับ ก็มาพบกับการใช้โปรแกรม Microsoft Word ในตอนที่ 4 นะครับ การแทรกตารางแผนภูมิและการตกแต่งเอกสารนะครับ ในการแทรกตารางนะครับ ให้เราไปที่แทรกนะครับ ไปที่ตารางนะครับ เราจะแทรกตารางขนาดเท่าไหร่นะครับ มีกี่ช่องกี่คอลัมน์นะครับ กี่แถวนะครับ เราเลือกขนาดได้นะครับ หรือคลิกตรงแทรกตารางตรงนี้นะครับ เพื่อกำหนดจำนวนคอลัมน์จำนวนแถวนะครับ เราก็ตั้งค่านะครับ ตรงนี้ลองกำหนดเป็น6 คอลัมน์นะครับ แถว 5 แถวนะครับ คลิกปุ่มตกลงนะครับ เราก็จะได้ตารางตามที่ขนาดกำหนดนะครับ มี 5 แถวนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ 6 คอลัมน์นะครับ เราจะลองทำเป็นตารางเรียนของนักเรียนนะครับ อย่างเช่นเพิ่มข้อความเข้าไปนะครับ การแทรกข้อความแล้วก็พิมพ์ข้อความใส่ธรรมดานะครับ สังเกตว่าตารางเราไม่พอนะครับ เมื่อเราต้องการเพิ่มนะครับ เราก็สามารถคลิกคลุมนะครับ เลือกคำเมาส์คลิกเมาส์ขวานะครับ เลือกคำสั่งแทรกนะครับ แทรกคอลัมน์นะครับ แทรกคอลัมน์ทางขวาแถวด้านบน ในตอนนี้ผมจะแทรกแถวด้านล่างนะครับ โปรแกรมก็จะแทรกตารางให้เรามาอีกหนึ่งแถวนะครับ วิธีการลบแถวนะครับ เราก็คลิกคลุมเลือกแถวที่เราต้องการลบนะครับ คลิกลบนะครับ หรือคลิกที่ปุ่ม backspace นะครับ ที่แป้นพิมพ์นะครับ ก็จะมีการขึ้นมาว่าให้ลบไปทางไหนนะครับเลื่อนเซลล์ไปทางซ้ายนะครับ กดตกลงตรงนี้แถวก็จะหายไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะใส่เวลานะครับ เวลาจะเลื่อนแต่ไปแต่ละแถวนะครับ เราสามารถกดแท็บเพื่อเลื่อนไปได้นะครับ นี้นะครับ เมื่อเราต้องการแทรกแถวทางด้านขวาเพิ่มนะครับ แทรกคอลัมน์ทางด้านขวาเพิ่มนะครับ เราก็ทำเหมือนกันนะครับโดยการคลิกเมาส์คลุมนะครับ จากนั้นไปที่แทรกนะครับ คอลัมน์ ทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวานะครับตอนนี้เราจะแทรกทางด้านขวานะครับ โปรแกรมก็จะแทรกออกมาให้เรานะครับ เราสามารถ ปรับขนาด ตารางได้นะครับโดยการนำเมาส์ไปชี้นะครับจะขึ้นสัญลักษณ์ลูกศร2ทางอย่างนี้นะครับเราสามารถเลือกเลื่อนได้นะครับ ปรับขนาดตารางของเราได้นะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของการ สไตล์ของตารางนะครับ ตารางของเรานะครับสามารถ เลือกรูปแบบตารางได้นะครับ นะครับ เราสามารถ ดูรูปแบบได้นะครับ นี่นะครับ หรือเรา ต้องการ ปรับเปลี่ยนสไตล์ตารางด้วยตัวเองก็สามารถทำได้นะครับ การแรงเงานะครับ เราสามารถแรงเงาตารางของเราได้นะครับ ต่อไปสไตล์เส้นขอบนะครับ มีขนาดเส้นขอบนะครับ ต่อไปไปดูในเมนูของส่วน หัวท้ายกระดาษนะครับให้เราไปที่ เมนูแทรกนะครับก็จะแสดงแถบริบบอน หัวท้ายกระดาษนะครับตรงนี้นะครับ วิธีการเพิ่มหัวกระดาษก็คือ คลิกที่หัวกระดาษนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกหัวกระดาษนะครับแบบไหนนะครับ ถ้าเราจะเพิ่ม หัวกระดาษนะครับก็จะมีตัวหนังสือนะครับขึ้นมา เราสามารถเพิ่มหัวกระดาษได้นะครับเราสามารถจัดการตัวหนังสือได้เหมือนกับข้อความ ได้เลยนะครับ นะครับ เราสามารถ ย้ายไป ด้านหลังหรือว่าตรงกลางก็ได้นะครับ นี่นะครับ ต่อไปไปดูในส่วนของการแทรก รูปภาพไว้ที่หัวกระดาษนะครับ ให้เราไปที่เครื่องมือแทรกเหมือนเดิมนะครับ แทรกรูปภาพนะครับ เราก็สามารถเลือกรูปภาพของเรานะครับ แทรกไว้ที่หัวกระดาษได้นะครับ แล้วก็ จัดการรูปภาพของเรานะครับ เหมือนกับรูปภาพปกติทั่วไปได้นะครับ นี่นะครับ เมื่อเราจัดการหัวกระดาษเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกตรงที่ กระดาษของเรานะครับ เราก็จะได้หัวกระดาษแล้วนะครับ ท้ายกระดาษก็ทำเหมือนกันนะครับ หรือ วิธี ทำเข้าหัวกระดาษ แก้ไขหัวกระดาษนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือดับเบิลคลิกตรงส่วนหัวนะครับ ก็จะเข้าไปสู่การแก้ไขหัวกระดาษได้นะครับ ปรับแต่งแก้ไขหัวกระดาษได้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วแล้วก็ดับเบิลคลิกตรงกระดาษนะครับ ต่อไปเราไปดูที่ การเพิ่มลายน้ำ บนพื้นหลังเอกสารของเรานะครับ ให้เราไปที่เมนูออกแบบนะครับ เลือกลายน้ำนะครับ ก็จะมีตัวอย่างการเพิ่มลายน้ำให้เรานะครับ นะครับ ก็จะมีลายน้ำขึ้นมานะครับ เราสามารถแก้ไขลายน้ำของเราเองได้นะครับ โดยไปที่ กำหนดเองนะครับ เลือกลายน้ำเป็นรูปภาพหรือแบบข้อความก็ได้นะครับ ลองดูแบบรูปภาพนะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพ นะครับ เราสามารถเลือกจากคอมพิวเตอร์หรือจาก ในอินเทอร์เน็ตของได้นะครับ โปรแกรมก็จะค้นหาให้เรานะครับ เราพิมพ์แล้วก็ enter นะครับ เหมือนกับการค้นหารูปภาพปกตินะครับ ก็จะมี รูปภาพขึ้นมานะครับ เราเลือก นะครับ เราเลือกรูปภาพแล้วกดแทรกนะครับ ดูในหน้ากระดาษตอนนี้ยังไม่มีลายน้ำขึ้นนะครับ ให้เราคลิกที่นำไปใช้ก่อนนะครับ ก็จะมีลายน้ำ ขึ้นมานะครับ ด้านหลังกระดาษของเรานะครับ พื้นหลัง ของเรา หรือเราจะเพิ่ม จาก ลายน้ำ เป็นตัวหนังสือนะครับ เราสามารถแก้ไข ลายน้ำได้นะครับ เราไปดูการใช้ข้อความนะครับ ข้อความแบบเราก็เลือก นี่นะครับนำไปใช้นะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนลายน้ำได้นะครับ สีของหน้านะครับ ก็คือสีพื้นหลังของกระดาษของเรานะครับ เราสามารถ เลือกสีพื้นหลังของกระดาษของเราได้นะครับ ส่วนเส้น ขอบนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ เส้นขอบ หน้ากระดาษแบบไหนนะครับ สี อะไรนะครับ ขนาดของเส้นขอบนะครับ โปรแกรมก็จะแสดงตัวอย่างให้เรา เมื่อเราจะใช้ให้เรากดตกลงนะครับ นี่นะครับก็จะขึ้น เส้นขอบของ หน้ากระดาษของเราแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ตอนที่ 4 นะครับ การแทรก ตารางแล้วก็การจัดการกับ พื้นหลังของเอกสารนะครับ สวัสดีครับ